นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมท3ดูแล3จังหวัดก็คือนครพนมสกลนครและบึงกาฬแต่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ จู่โจมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ก็ผมก็เลยจู่โจมท่านมท3ถามถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดและอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากคือพื้นที่แหล่งน้ำดิบสำหรับใช้ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ปีที่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มาลงพื้นที่แล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดินทางไปราชการนะไปดูไอ้สองอ่างนี่แหละครับว่าอ่างมันไม่มีน้ำต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องปริมาณน้ำอย่างไรนะฮะ พอปีนี้ปรากฏว่าปัญหาเริ่มเกิดแล้ว เพราะว่า น้ำเนี่ยมันไม่ตกตามที่เราคิดไว้นะฮะ
เตรียมอ่างเก็บน้ำไว้อย่างดีแต่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลปีนี้2อ่างมีน้ำน้อยครับไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรรมและการผลิตน้ำประปาใช้ในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ
เอาว่าในเขตเทศบาลเมืองก่อนแล้วก็ ด้านข้างๆของเทศบาลเนี่ย จะใช้น้ำอยู่ประมาณวันละนะฮะ ประมาณสัก 36,000 ถึง 38,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งดูจากตัวเลขของปริมาณน้ำในอ่างจริงๆอ่ะวันนี้ไม่พอ ตัวเลขถือว่าน้อยมากนะ
การแสวงหาน้ำสำรองก็เริ่มขึ้นนายธงศักดิ์ทองศรีมท3บอกว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดและอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเพื่อให้มีปริมาณกักเก็บน้ำมากขึ้นในขณะที่ภาครัฐขุดลอกห้วยจระเข้มากห้วยตลาดสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็เกิดขึ้นเมื่อชาวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็สามัคคีกันครับบริจาคที่ดินครับขุดลอกคูคลองดึงน้ำมาเก็บไว้ในตัวเมืองอีกแห่งหนึ่งครับ
เช่นอย่างห้วยจระเข้มากตะกี้อ่างจระเข้มากคนละตัวนะฮะ ห้วยจระเข้มากเป็นห้วยซึ่งเป็น ทางไหลผ่านของน้ำจากทางซีกอำเภอลำปลายมาศที่มันก็จะผ่านกลางเมืองบุรีรัมย์เนี่ยมีสองห้วยกันมีห้วยปอกับห้วยจระเข้มากมันจะไหลชนกันแล้วมันรวมกันอยู่แถว วิทยาลัยเกษตร ด้านบนนะมันจะมีลำน้ำแล้วก็ผ่านมาตรงวิทยาลัยเกษตรผ่านสะพานแล้วก็ลงไปทางลำตะโคงอะไรเนี่ยออกไปทางบ้านด่านเนี่ยนะประมาณนี้นะและทุกปีเนี่ยเวลาน้ำเยอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรียกอุทกภัย วันนี้เราก็เลยมีแนวความคิดว่า ถ้าอย่างนี้เราจะต้องหาที่พื้นที่ที่มีต้นทุนของน้ำเนี่ยนะ นะครับเอาไปทำผิดน้ำประปา
ช่วงถามแรงตอบแรงนายทรงศักดิ์ทองศรีมท3ถึงกับกล่าวชื่นชมความภาคภูมิใจในความสามัคคีของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ
พื้นที่รับน้ำอยู่ในพื้นที่ของใครเขาก็ช่วยกันดูพื้นที่เกษตรบอกไม่ติดใจเอาไปสร้างโรงกรองน้ำให้การประปาไปสร้างโรงกรองน้ำเห็นว่ามีพื้นที่อยู่ประมาณสัก4 ไร่อย่างเงี้ย จะยกให้ อบจ.ก็ไปขุดลอก ไอ้คลองที่ว่าเนี่ยห้วยที่ว่าเนี่ยให้เลยนะใช้งบอบจ.ขุดลอกให้ได้น้ำสัก1.5 ล้านที่ว่าเนี่ยนะฮะ จะเอาน้ำจากเขากระโดงเนี่ยไหลมาเก็บ ที่อ่างที่บ่อหินยังไงที่จะมาส่งต่อมาที่ห้วย ตรงนี้ยังไงเขาบูรณาการกันเลย เพื่อจะให้มีน้ำพอผมไปดูแล้วโอ้โหผมว่า หาจังหวัดไหนที่ทำอย่างนี้ยาก
ก็ผมเองก็ขอขอบคุณคำชมแทนคนบุรีรัมย์นะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกะปาเหงมพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วประธานคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาและคณะลงพื้นที่ชลบุรีครับติดตามศูนย์บริหารแรงงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ไปดูความพร้อมรองรับการว่างงานการพัฒนาอาชีพจากฐานชีวิตวิถีใหม่ New Normal น่าชื่นชมครับบริษัท King Pack Industrial จำกัดผู้ผลิตถุงพลาสติกบริษัทอื่นอาจจะล้มหายตายจากพิษโควิด -19 แต่ที่นี่รับสมัครคนงานเพิ่มยอดจำหน่ายก็เพิ่มครับน่าชื่นชมจริงๆรักษาสถิตินี้ให้นานที่สุดนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะปังแหงมนะครับยาวนายปูนปูน